เอ่อขอเจริญพรญาติโยมทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพพร้อมด้วยทีมงานปันน้ำใจ นะก็เดินทางมาที่วัดโคกจุฬา น้ำท่วม นะแล้วก็หยุดบิณฑบาตมาแล้ว วันนี้ก็เตรียมมาหลายอย่างนะครับ ก็มีข้าวสาร นะข้าวสาร มีน้ำ มีปลากระป๋องนะครับ มีขนม ขนมด้วย แล้วก็มี น้ำยาซักผ้า น้ำยาล้างจาน มีไข่ มีเครื่องดื่ม มีกาแฟ มีโอวัลติน มีไข่เค็ม มีปลากระป๋องนะครับ แล้วก็มี อาหารกล่อง นะครับอาหารกล่องด้วย นี้ก็เช้าก็อุ่นได้เลยนะครับ ฉันได้เลย เป็นอาหารกล่อง หลายกล่องอยู่ แล้วก็มาม่าสำเร็จรูป นม แล้วก็วิตามินซี ก็ก็คงจะบรรเทา นะครับ ได้หลายวันอยู่นะครับช่วงที่ไปบิณฑบาตไปได้